มาจ้ะทุกคน เดี๋ยวแม่ตู่สิพาซิมอันหนึงอันนอ แต่ว่าอันนี้ทุกคนก็คือสิแม่ตู่ก็เคยเอามาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะนี่คือปลาหวานตาฉัตรชัยนะ แม่ตู่ละมักกินแหมทุกคน ปลาหวานตาฉัตรชัย แต่อันนี้ที่อันนี้ใหม่ที่สั่งมาใหม่ เอามาซิมเบิ่ง อันมะขามกวนพะนะ มะขามกวนแม่จำเนียนอะมันบ่ตรง มะขามกวนแม่จำเนียนว่าซั่น เก็บของเนาะมันก็สิรกเนาะคันว่าอยู่ในครัวแม่ตู่ก็รกซุมื้อล่ะทุกคน รกซุมื้อคันว่าอยู่ในครัว คันบ่รกก็แสดงว่าบ่ได้เฮ็ดงานนะ เบิ่งดูสมคำล่ำลือบ่ มะขามกวนแม่จำเนียน นี่จ้ะทุกคน นะคะ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน สมคำล่ำลือบ่สมคำโฆษณาบ่ โอ้โฮ อืม รสชาติใช้ได้อยู่ ส้ม ส้ม มันก็มีรสบักพร้าวนำใส่บักพร้าวนำมันคง ขามกวนใส่บักพร้าว แต่ว่าชุ่มคอดีนะ อะ ชุ่มคอ เบิ่งอัน หน้าหนาวมา ส้มๆทุกคน หน้าหนาวมาแม่ตู่เฮ็ดจั่งใด เพราะว่าแม่ตู่บ่กินกาแฟนะ ก็ดื่ม น้ำขิงหรือว่า โอวัลติน จะกินอยู่เรื่อยๆ โอเคจ้ะ ชิงก่อน มื้อนี้มันก็สิเลิกงานแล้วนะแม่ตู่ก็สิเป็นเหงาๆแหน่จักหน่อย <laughs> อืม แม่ตู่ว่ามันส้มหลายกว่าหวานน่ะมะขามกวนน่ะ เพิ่นใส่บักพร้าวนำนี่เบิ่งทรงนี่ ใส่บักพร้าวลงมาทั้งทั้งไอ้ทั้งเนื้อมันเลยใส่เนื้อบักพร้าว โอ้ แขว สว แนะนำว่าให้อมไว้ก่อนทุกคน ให้อมไว้ก่อน ยำบ่ได้ดอก แต่ว่ากล้วยกวนน่ะสิแซ่บกว่าทุกคนกล้วยกวน แต่มันต้องเป็นกล้วยน้ำว้าเนาะ เอาล่ะเว้าหลายอย่าห่าง ไปก่อน <laughs> ไว้ เอามัน เอามัน กระเพราหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า กระเพราห้าโหระพาหนึ่งสอง สาม สี่ห้าโหระพาห้าฮัลโหล ผักซีผักซี หนึ่งสองสามสี่ห้าผักซีห้าอ้าว กระยาศาสตร์โอ้ของแสบตัวนี้ของแสบของแสบ กระยาศาสตร์หนึ่งอ่านหนึ่งหนึ่งแพ็ค ปลาหวานตาฉัดชัยโอ้ของโปรดของโปรด อันนี้มะขามกวนนะทุกคนมะขามกวนนี่ โลกมืดมนอย่างการเสียงดนตรีสีนัน ปลาแดกครับไอ้ไม้ครับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวเด้อ หกเจ็ดแปดเก้า สิบ สั่งมาสิบขวดทุกคน เบิดอายุตอนไหนเนาะเดี๋ยวเนาะ อ่ะ เบิดอายุปียี่สิบห้านะคะทุกคนปีนี้ปียี่สิบสามเนาะ เดี๋ยวกะ ตัวนี้ตัวอะไร <laughs> เดี๋ยวกับบักกันบักแข้งทุกคนบักแข้งสามอัน แล้วก็ ข้าวโพดสามสี่ข้าวโพดห้าอันห้าแพ็คใส่ลักษณะหน้ามือถือแล้วค่าหนึ่งโอ้ค่าขึ้นเหี่ยวขึ้นไปตู้แล้วบัดนี้โอ้ขึ้นล่าก็มีบัดนี้ สอง สาม สี่ ห้า ค่าห้าอัน ตะไคร้ หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบ แล้วก็ บักฮุง บักฮุงสามโลยี่สิบ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปสั่งเอาเก็บของกันเด้อบัดนี้เด้อทุกคนเด้อ ของแซ่บเด้อนี่ของแซ่บ ใส่ตำส้มก็ได้ใส่อันใส่อ้อมก็แซ่บนะไอ้ใหม่แต่ว่าต้องฟ้านี่เด้ฟ้าเดียวฟ้าอื่นฟ้าอื่นบ่บ่บ่ถึกบ่ถึกรสบ่ถึกปากเนาะว่าแม่ตู้นะมักสีนี่มักสีส้มนะมันเข้มข้นดีนะไปเดี๋ยวไปเอาของใส่ตู้กันเด้อบัดนี้เด้อ พวกผักสดก็สิเอามาจอดไว้ในนี่ตรงนี้ใส่น้ำนิดเดียวนะคะแล้วก็ใส่กระดาษลงไปเพื่อที่จะให้มันชื้นเนาะนี่ก็โหระพา โหระพากะเพรา แล้วก็ อันนี้ก็คือ ผักชี กับกะเพราใส่ร่วมกันไว้ เออ วงจรชีวิต <laughs> วงจรชีวิตแม่ตู้ <laughs> บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยก็สิได้ได้เฮ็ดไปเนาะซ้ำตายเนาะทุกคนเนาะคันโซเลื่อยเรื่องตายก็ก็ขี้คร้านน่ะนะ เอ่อ นี่คือชะพูค่ะ เดี๋ยวหาชะพูก่อนเนาะ ชะพู สอง ชะพูเจอสองอันค่ะ โหระพาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า โหระพาห้าค่ะ หนึ่ง สอง สามกะเพราสามค่ะ ผักชีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผักชีห้าค่ะ อันนี้ไม่ใช่ ทิ้ง <laughs> อันนี้ทิ้ง เอ่อ เอ่อ อันนี้สามอัน มะเขือ มะเขือสามอันค่ะ มะเขือสามแพ็ค
No mango.
No no Baby corn ห้าแพ็คค่ะ กระชาย กระชายสามค่ะ โอ้ยไม่ใช่ ไอ้ผักพริกไทยค่ะ พริกไทยสาม มะเขือพวงสามค่ะ บ้าบิน ทองม้วน ทุเรียนค่ะ อ่า เฮีย baby มะม่วงค่ะ
ไปเลย
เดี๋ยวอีโนกิ เดี๋ยวอีโนกิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อีโนกิยี่สิบค่ะ พริกแดงสามค่ะ กระชายสามค่ะ ขอบคุณค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือกระท้อนนะคะทุกคน ซึ่งสองหน่วยเนี่ยสามสิบกว่าอ่อยเลยนะคะทุกคนหน่วยหนึ่งก็เป็นโลน่ะนี่ก็คือว่ามันขึ้นล่านะคะสังเกตเบิ่งขึ้นล่าแล้ว เพิ่นเพิ่นส่งมาเพิ่นก็สิบ่ทันเห็นน่ะเนาะแต่ว่าเพื่อความชัดเจนแม่ตู้ก็สิอัดคลิปไว้ อัดคลิปไว้ตึงเสียดายมากเลยทุกคนขึ้นล่าทั้งสองหน่วยเลยเสียดายมากเลยอ่ะ ก็ลูกค้าเพิ่นสั่งอ่ะเนาะ ราคามันก็สูงเติบถ้าถ้ามันบ่ขึ้นราก็กินได้ปกติซึ่งตอนนี้แม่ตู้สิต้อง เอาทิ้งนะคะทุกคนเอาทิ้งให้เห็นเลยแล้วก็ต้องชัดเจนว่า เฮาถิ่มอีหลี บ่แม่นว่าไปบอกเพิ่นว่า ของบ่ได้คุณภาพหรือว่าของเสียของพังแล้ว สิเอามาเอ่อสิไปหมกเม็ดเพิ่นจั่งซี้ซึ่งแม่ตู้นี่ สิชัดเจนเลยนะคะทุกคนต้องทิ้งให้เห็นไปเลย ต้องเห็นชัดๆว่าเฮาถิ่มอีหลีลงขยอกขยะอิหยังก็ว่าไปค่ะทุกคนให้เห็นเลย เนี่ยหน่วยหน่วยที่สองคือกันทุกคนหน่วยที่สองก็ก็ขึ้นราคือกัน ก็ต้องเอาถิ่ม ยามนั้นแม่ตู้ก็สิส่งคลิปให้เพิ่นเบิ่งน่ะว่า แม่ตู้เอาถิ่มอีหลีแล้วลูกค้าเพิ่นก็ เพิ่นก็เข้าใจนะคะทุกคนทั้งลูกค้าทั้งคู่ค้าที่เอ่อแม่ตู้สั่งของนำเพิ่นมาจั่งซี้นะเพิ่นก็เข้าใจ ซึ่งก็เอาถิ่มไปเลยเสียดายมากเลยทุกคนเพราะว่างวดก่อนเนี่ยเอามากินน่ะ โอ้ยบักอย่างแซ่บเลยสักได้มาตั้งห้าหน่วยน่ะ อันนี้สองหน่วย สองหน่วยก็สามสิบกว่าออยโอ้โห เสียดายเสียดายแม่ตู้เอามาดมเบิ่งแล้วคือกินกินมันฟุ้งน่ะมันฟุ้งคือมันเป็นราน่ะทุกคน มันเป็นอยู่ขวนมันน่ะเนาะจั่งสิเฮ็ดให้เบิ่งตอนแรกกันนะเพราะว่าเชื้อรานี่มันบ่ได้ กว่ามันสิออกมาให้เราเห็นนี่คือรากมันนี่คือก็ไปทั่วแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นบ่สมควรที่สิกินเด้อค่ะบ่ว่าสิเป็นบักถั่วผลไม้รากไม้อันใดก็แล้วแต่มันซึ่งไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพเราเนาะกินก็กินแนวใหม่ไปนะทุกคนเราก็แจ้งเพิ่นไปแล้วว่าเอออันนี้มันเสียเด้อมันพังเด้อเพิ่นก็คืนเงินให้เบิดส่วนซุแนวแหละทุกคน คืนให้เบิดส่วนซุแนวเพิ่นก็ชัดเจนเราก็ชัดเจน เอาเนาะ โอเค ผักชีห้าค่ะ ไมอีเลิศ ไมอีเลิศมาสี่ค่ะ อู้ปัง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  <laughs> ปัง อิโนกิค่ะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวนับใหม่เนาะ